แม่บ้านอาหาร Plant Based สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำคุกกี้จากกล้วยกันค่ะ กล้วยที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นกล้วยหอมที่ค่อนข้างสุกมากๆนะคะ มันจะได้มีความหวานมาก แล้วก็เลือกแบบลูกใหญ่ๆสักหน่อยนะคะ ถ้าใครไม่มีสามารถใช้กล้วยน้ำว้าแทนได้เนาะ ปริมาณก็อาจจะต้องเพิ่มขึ้น บดให้ละเอียดเลยค่ะ จากนั้นก็จะผสมแป้งมะพร้าวนะคะ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะพูนๆ แล้วก็จะมีแป้งโฮลวีตอีกประมาณ 3 ช้อนโต๊ะพูนๆ ส่วนผสมในคลิปนี้เพื่อนๆสามารถกะเอาได้เลยนะคะ เราไม่ได้ชั่งตวงอะไรเนาะ จากนั้นคนให้เข้ากันสักเล็กน้อยก่อนนะคะ เพื่อดูว่ามันแห้งไปหรือเปล่าค่ะ พอคนเข้ากันแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่ายังไม่ได้แห้งเท่าไหร่นะ เราก็ใส่ผงโกโก้ลงไป ผงโกโก้ ถ้าชอบเข้มข้นใส่เยอะได้เลยนะคะ อันนี้เราก็ไม่ได้ใส่เยอะมากเนาะ เดี๋ยวเราจะใส่ดาร์กช็อกโกแลตชิพอีกนะคะ เดี๋ยวมันจะขมไปนะ ถ้าใส่โกโก้เยอะ คนทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็ไม่ถือว่าแห้งนะ เราจะเติมข้าวโอ๊ตแบบเกล็ดลงไปอีกค่ะ ถ้าใครทำแล้วรู้สึกว่ามันแห้งเกินไป อาจจะใส่นมพืชลงไปเล็กน้อยนะคะ ค่อยๆใส่นะ เดี๋ยวมันจะเหลวไปนะคะ พอคลุกเคล้าทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็ไปเตรียมวอร์มเตาอบได้เลยนะ ไฟที่ใช้อบในวันนี้ประมาณ 150 องศา อันนี้เราจะเอาเข้าเตาอบนะคะ ก็จะรองด้วยกระดาษซิลิโคนเนาะ ก็สามารถใช้ซ้ำได้นะคะ วัตถุดิบส่วนผสมอะไรในคลิปนี้ใครสนใจตัวไหนไปดูลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ เราวางลิงก์ไว้ให้แล้วเนาะ เราตกแต่งด้วยดาร์กช็อกโกแลตชิพเม็ดใหญ่สัก 3 เม็ด แล้วก็อบที่อุณหภูมิ 150 องศาประมาณ 15-20 นาที แล้วก็อบในหม้อทอดด้วยนะคะ อุณหภูมิเข้ากัน แต่ว่าเวลาอาจจะลดลงนิดนึงนะคะ อันนี้คือในเตาอบนะคะ ความต่างกันไม่ค่อยมากนะ สำหรับอบในเตาอบกับอบในหม้อทอดค่ะ นี่คือในเตาอบค่ะ ส่วนอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นชิ้นนี้นะคะ จะเป็นที่อบในหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ ความหนาบางแล้วแต่เราเลยนะ ถ้าใครอยากให้มันมีความกรุบๆกรอบๆหน่อยนะคะ ก็แนะนำให้ทำบางๆนะ แต่ว่าถ้าใครชอบนุ่มๆก็ทำหนาได้เลย เราอบแค่พอแห้งก็พอนะคะ ก็ถือว่าเป็นคุกกี้ที่รสชาติดีมากนะคะ เพื่อนอร่อยดีเนาะ ใครที่มีกล้วยเหลืออยู่ไม่รู้จะทำอะไรนะคะ ก็เอาวัตถุดิบที่เรามีมาประยุกต์ใช้ได้เลย สามารถใช้ข้าวโอ๊ตอย่างเดียวก็ได้นะคะ เพื่อนๆ ลองมาทำดูค่ะ